ไม่ยังอีกเนี่ย มันได้เสีย
ใส่บ่มีหูตัวนี้
ฮะ
ใส่บ่มีหู
คือว่าบ่มีหู
ใส่ตัน
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับพบกับชายขวัญอีกแล้วครับ
สวัสดีครับผมปุ๋ยเจบีชาแนลครับ
จะพามากินใส่หัว
บ่แม่นใส่บ่มีหู
เด้
โอ้ยแม่
เอาสดๆอย่าเว้าหลายเฮา
โอ้
อย่าหลาย
ยำใส่ตันพี่น้อง
คือมีอันนี้นำวะ
ยัง
บ่องเนี่ยบ่องเหลา
บังเราไป
ยกโซ่เบิ่งของเรา โอ้
โว้ว
บ่องเหลา
เขาเอิ้นพ่วงใส่
เด้
บาดมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง
อันนี้แยกลวกไว้ต่างหากนะครับนี่
เดี๋ยว สิจิ้มนี่เด้น้ำจิ้มนี่เด้
ลวกไว้จิ้มต่างหากครับ อันนี้คือเขาเรียกอะไร
ยำไส้ตัน
บ่แม่นเล็บมือนาง เอาส่วนเบิ่งครับนี่อย่าว่าด้วยนะ
เดี๋ยวซีมก่อนถ้าเกิดมัน
น้ำลายข่อยแตกแล้วก็ล้นไหล
ละหามันบ่เข้มเพราะตอนนี้กินเข้มบ่ได้
เด้ เด้
ว้าว
เป็นจังไดโอ้คือลงไทยได้แซ่บคืออยู่ซั่นน่ะ
แซ่บ เดี๋ยวคืออยากเข้มจังหน่อย
ลาด
กรุบกรอบ
นัว
กรุบกรอบมั่ง
นุ่มนุ่มนุ่ม
กรุบกรุบ
กรุบกรุบเลย
มาเด้อมาเด้อ
ครับ
เมนูนี่ กับแกล้มก็สุดยอดกับข้าวก็สุดยอด ทำอะไรจากเขามาเนี่ย
มันสิจูบปากกันว่าสองคนนี่
ลืมจากเขามาเนี่ย
เอาอย่างเอากินก่อน
เดี๋ยวนอนเนาะ
เสียบดีๆครับพี่น้องบองประโอนกรุบกรุบคะเนี่ย
ฟ้าสองเลยพี่น้อง
อืม
ใส่มือบ่ได้ เสียบมีดบาด
เฮ็ดหยังก็มีบาด
เสียหญ้ามั้ง ว่าเสียหญ้ากับบักโจกด้วย ตัดต้นไม้เห็นตัว
เด้อ เมียใส่บ่
มัน <laughs> เรื่องขยัน
ดีจ้ะ ทำเพื่ออนาคตของลูก คนใหม่
เมื่อวานไปตึกเรียกไงพี่น้องแจ้งข่าวมาเด้อ
มาเลี้ยงเนี่ย
เมื่อก่อนนั่น ลงในช่องรักช่องจ่าบอยเจบี
เออ
บอกพี่น้อง77คันบ่เป็นตามนี้เหมารถมาสี่ว่าซั่น ใหญ่ตำหนักด่วนเลย <laughs>
เขามาบ่ล่ะ
จากแล้วหนีเนาะ คนบ่แม่นคนนักครอบครัวเด้บ่แม่นหยังเล่น
เออ
อันนั้นไปใส่นอนอันนอนตะตื่นนี่
คิดฮอดน้องอันนั้นอยู่วะ
นั่น
แม่น้องอันมาสาวใส่เจ้าบ่าว
สาวใส่กล้ามึง
<laughs>
มองโค่นมันไหม
แซ่บได้
พี่น้อง อันนั้นมาหัด
แซ่บ
สูดำใจ
แซ่บแซ่บแซ่บดีว่ะ
ปาด เด้อพี่น้องมาเด้อ
สดน้ำ
เมนูนี่ เฮ็ดกินกะ
เอาคำยังไงมึงส้นกันจะบาดคือเก่ากันเอา
แก้มเราฮะ
คำนี้เอาล้นๆเลย
แต่ว่ามันเผ็ดมากเลยนี่
เออเผ็ดมากเผ็ดน้อยเราก็กินเหมือนเดิมแหละ
อ่ะเอาสิดิโอ้ยอันนี้รถ10 ล้อนั่น6 ล้อเด่น
<laughs> เด็กได้ยินเสียงเนาะหนึ่งสองสาม
ระยอง
โย อืม อืม อืม
แซ่บน้อง
อืม
14เป็นเหตุสังเกตได้
นัวดีว่ะ
เขาว่าเดียวออก14โนวันนะ
เคยถือเรียกอาจารย์ซ่องบ่ บอกเลย บอกเลขแม่น
เสียซ่องถือเลข เพิ่นบอกที่14กับ88นั่นนี่
น่ะ
เกือบได้เหมารถไปสีมัน
<laughs> คนจะบ่แห่ไปหาเขาบ่ บ่ดังไงกว่าเก่าจังงวดหน้าบอกบ่ถือเขาไปสีอีหลีเลย
สีคือเขา งางขาตาเลยจ้องเลยบอกศูนย์ศูนย์มองที่ได้สี เสียอายนี่ อยากไปหาอยู่ครับเดี๋ยวมีโอกาสที่เขาไปหา
อืม ตัวนี้
ว่า
เก็บตังค่ารถก่อน
หมอเคยไปถ่ายมีเพลงอยู่บ้านเพิ่นอยู่เด้เพลง
ยังไปยัง
หัวใจงง ของอำกนวลแล้วก็
อ๋อ ครับ
เพลง เพื่อแท้40ดีกรีของปุ๋ยเจบี้ของผู้การแหละ
อ๋อเจ้โอ
ไปถ่ายอยู่หั่นแหละ
นี่บ่
บ้านซ่องลูฮีนี่ละ
นี่บ่นักร้อง
เยอะนี่ละ เอาเพลงไม่อัด
<laughs> เนี่ย
เมื่อวานนี่เด้เดี๋ยวสิออก
เพลงใหม่โอเค
จังน้อยนี่ละกำลัง
ออก ซิงเกิลบ่ ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิล
ล่าสุด
ล่าสุด กำลังหาหม่องใจทำเบบี้อยู่
อืม
เสียแล้วปล่อยพี่น้องทำเมืองกันแล้วกันครับ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนำ แชร์ไปหลาย เปิดติมไว้แล้วกดแชร์บ่มึงบ่ฟังเลย กันบ่มักบ่ฟังเปิดติมไว้แชร์ไว้แล้วย่างหนีพุ่นไปหาขี้หาเหี่ยว ปล่อยเพลงมันไหนมา
บ่เป็นหยังไว้ได้กดถึงไป <laughs> อืม
ห่วย
นัวนัวนัว
อร่อยจนหยุดไม่ได้บุญได้นี่
อืม นุ่มด้วยว่ะ
โอ้ขนมคนนี้ก็สำดีเด้
ใส่มันใหม่พร้อมเนาะ
อย่างในรถ
ใส่มันสดพร้อม คืออยู่
มื้อนี้อยู่เถียงนา
เถียงนาน้อยคอยหยัง คอยเมียไม่คอยเธอเจ
ค่อยกับแก้ม อยู่ห้องอัดครับ บ่ไปไสดอก มา ประชุมลงความเห็นหาแนวทางที่ถ่าย MV เพลง จูบลา ฝากพี่น้องด้วยครับจูบลา
อืม
โอ้
อืมอ่ะ
บักแตงก็แซ่บ ยืมบอกพี่น้อง
<laughs> นั่งกินเพื่อนๆนี่จะเดือดร้อนกันเลยเนี่ย
แต่ว่า
นี่มันเดือดหมดเลย อืม
สาน้ำมาใส่เลย
อืม ต้องใส่ดอกของเขา
ฮะ
อืมจิ้มเบิ้ง
เอากินได้ติ
ใส่ดอกมาแล้ว
เว้ยว่าแม่นเอามาโซ่หนีมาหนีมา
อืม เอาบ้องตันให้บ้องเหลา
ฮะมองได้ตันมองได้เหลา
งูกัน <laughs>
กินแล้วรับยา2-3เดือนกินยา เอา
ใส่
สนมันเหี้ย
ใส่ไงใส่วัว
เอาสนฟังนี่ได้นี่ตั้มนี่ก่อน
ว้า ให้เจ้าทำยังไง อย่าให้เสียชื่อปุ้ยเจบี
โอ้ยมันก็ใหญ่โพจานกวาน
โอกเลย
โอกบ่ได้
ไปกับจะโอกวัวคือกันเลย
บ่โอกบ่ได้
บ้า
มันเกี่ยวบ่ได้เอานี่คนละเครื่องเหนียว
<laughs> โอ้ย
เฮ็ดเล่นไปแล้วคน
ของเตี้ยต้องสั่นคำยังไง
มันก็ใหญ่โพด
เป็นจังได๋ เสียบบ่ นี่แม่สิ้นยิ่งใหญ่พี่น้องโอ้ยของเสียบบ่มัก นิ่มๆสดๆขาวๆเนี่ย เนื้อบ่ทันโดนปานใดดอกใส่เนื้อเพิ่นบ่
ว้าว แซ่บ แซ่บนิ้ว
เอาลงไป นี่มาช่วยลวก ทั้งลวกทั้งยำบัดนี้เอ้า
ไหน นั่นเห็นบ่สำเนียงว่าบ่ได้เลย บัดนี้ใส่บ่ใส่บ่พ่วง
โอ้
เอาแซ่บแล้วเนาะจิ้มกันเลยนะ
แซ่บๆคือ เอามาจิ้มตัวนี้ว่ะ ตัวนี้นัวว่ะ แม่ค้าทั้ง เพื่อเฮ็ดให้ว่าคือแซ่บตัว เมียเจ้าเด่นเมียเจ้า
เนาะแม่น้องกันเด้อ
เออแม่นกัน เฮ็ดแซ่บว่ะ นี่ดอกนัวนัวอีหลี
บอกพื้นบ่แซ่บ
เด้อ
อันที่มันเด็ด สุมทาน
เออ
มันกินมาได้นึกบ่แซ่บ
อืมอืม
เดี๋ยว เพิ่มเผ็ดมา
อืม โอ้นัวว่ะ
โอ้ย เผ็ด
เออเอานั่นคือคนละคำเอา
เอาอีกดิ
เอา
เอาแบบจิ้มบ่
เอาแบบสดนี่แหละ
เอาแบบสด
สดแซ่บๆ แซ่บๆทำยังไงเด้อ ทำยังไงที่ตักน้ำใส่น้ำเนี่ย
นี่ใหญ่แล้วนี่ ไอ้กินเข้มบ่ได้อีกวะ
บ่เค็ม เมียเฮ็ดแซ่บปานนี้สิว่าเค็มจะได้เลย
เอาใหญ่ได้เอาตักมา
ทำเอาอีกเอาอีกไม่เป็นไรล้น
อุ้ยยา ผักซี่โอ้ยคือบ่ห้อยมาหลายน้องหัวหน้า
ล้นล้นล้นเอาคำยังไงอีก
รถเนาะ
อีกคำ เนาะพี่น้องเอ้ย
วันทูไป
501
ไม่ได้ไม่ใส่501
อืม
<coughs>
อืม
เนาะ
แซ่บดี
ไว้เสียงไง
แซ่บดี โลโล
เกี่ยวทำไม เพื่อนสาวเกาหลีกินนะ
อ่า
เฮ้ย
เนี่ย ตำรวจบ่
บ่แม่นส่งนี่บ่ต้องย้านของตำรวจ เดี๋ยวกินน้ำคนเดียวฟัง
กินดูมันสิเผ็ด
คลิปนี้ จากพี่และน้องไปก่อนเด้อป้าพี่น้องแซ่บซำนี้คลิปหน้าที่ป้าแซ่บอีกเทื่อนึง
ครับ จองผ่านก่อนเลย
ผู้ขาผู้ขาปุ๋ยเจบีจากไปก่อนสวัสดีครับ
อันนี้ชายขวัญกะ สวัสดีสวีดัต จากลาพ่อแม่พี่น้องไป ขอบคุณหลายๆที่รับชม กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ่มีหยังหลายให้โลกให้รวยให้โลกให้รวยเห็นป่ะ
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย ถึงหวยเรื่องเบอร์ผู้ใดว่าถือก็อย่าเสียดายครับงวดหน้าสู่ไว้
เอาไหม
<laughs> ไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ